รุ่งสว่าง องคมนตรีและคณะ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ผู้บริหารกรมชลประทาน ผู้บริหารสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระดำริ และผู้เข้าร่วมประชุมที่เคารพทุกท่านครับ กระผมนายสืบสกุลแสงเตปินหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 1 โครงการชลประทานสมุทรปราการ ขอบรรยายสรุปภาพรวมโครงการประตูระบายน้ำคลองลัดโพธิ์อันเนื่องมาจากพระดำริ ในส่วนแรกขอนำเสนอวิดีทัศน์ความเป็นมาของโครงการดังนี้ จากที่ทุกท่านได้รับชมก็จะพบว่าประโยชน์โดยรวมที่ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศได้รับจากโครงการคลองลัดโพธิ์อันเนื่องมาจากพระดำรินั้น คือการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำในฤดูน้ำหลาก จากปัญหาน้ำท่วมที่ทำให้คนในพื้นที่จำยอมของสภาพพื้นที่ที่เกิดขึ้นและไม่คิดว่าจะมีการแก้ไขให้เบาบางลงได้ กลับเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงตั้งแต่พ.ศ. 2549 จนถึงปัจจุบัน เพราะปัญหาน้ำท่วมขังไม่เกิดขึ้นในพื้นที่แห่งนี้อีกเลย ส่วนพื้นที่ติดแม่น้ำมีการท่วมขังตามลักษณะน้ำขึ้นน้ำลงในเวลาที่สั้นลง เนื่องจากมีประตูระบายน้ำคลองลัดโพธิ์ควบคุมเมื่อน้ำทะเลหนุนสูง ประตูระบายน้ำคลองลัดโพธิ์ยังทำหน้าที่หน่วงความเค็ม เมื่อน้ำทะเลหนุนสูงให้วิ่งอ้อมพื้นที่กระเพาะหมู บริเวณที่เคยเป็นพื้นที่น้ำเค็มรุกจึงสามารถปลูกผลไม้ได้ผลดีขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยบรรเทาปัญหาน้ำท่วมบริเวณเกาะพระประแดง อันเนื่องมาจากสภาพการขึ้นลงของน้ำตามธรรมชาติ โดยช่วยกันน้ำและเข้าพื้นที่ในช่วงน้ำขึ้นอีกด้วย และในปี พ.ศ. 2562 ประเทศไทยประสบปัญหาปริมาณฝนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศ ทำให้ค่าความเค็มสูงสุดสูงกว่าปีอื่นๆ ตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2562 ดังนั้นกรมชลประทานจำเป็นต้องหามาตรการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำ เพื่อใช้ในการผลักดันการลุกตัวของความเค็ม โดยหนึ่งในมาตรการที่กรมชลประทานได้ดำเนินการก็คือการดำเนินงานปฏิบัติการทดลองกระแทกลิ่มความเค็มในแม่น้ำเจ้าพระยา ด้วยวิธี Water Hammer Operation ซึ่งประตูระบายน้ำคลองลัดโพธิ์ทำหน้าที่เป็นอาคารชลประทานแห่งสุดท้ายที่เบี่ยงน้ำผลักดันค่าความเค็มออกสู่ทะเลอ่าวไทย ในช่วงจังหวะที่น้ำทะเลลดลง จากการดำเนินการดังกล่าว ได้มีการเก็บข้อมูลเปรียบเทียบคุณภาพน้ำที่สำแลช่วงเดือนธันวาคม 2562 ถึงเดือนพฤษภาคม 2563 และสร้างเป็นกราฟจะเห็นถึงประสิทธิภาพของประตูระบายน้ำคลองลัดโพธิ์ที่มีส่วนช่วยลดค่าความเค็มของน้ำจากค่าความเค็มสูงกว่ามาตรฐาน หรือเส้นสีน้ำตาล ลดลงมาเป็นเส้นสีน้ำเงิน บรรเทาปัญหาน้ำอุปโภคบริโภค น้ำเพื่อการเกษตร เป็นต้น จากการบริหารจัดการน้ำประตูระบายน้ำคลองลัดโพธิ์ ช่วยให้พื้นที่คุ้งบางกระเจ้าจากพื้นที่น้ำเค็มคลุกจึงสามารถปลูกผลไม้ ได้ผลดีขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยบรรเทาปัญหาน้ำท่วม กรมชลประทานได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ในโค้งกระเพาะหมู ที่เป็นทรัพยากรอันมีค่า ที่ปลอดภัยจากน้ำท่วมด้วยการลัดน้ำ และได้รับการส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศแห่งใหม่ด้วยการลัดทาง จึงมอบหมายให้โครงการชลประทานสมุทรปราการใช้แนวทางการมีส่วนร่วมของประชาชนเข้ามาบริหารจัดการน้ำเพื่อการอนุรักษ์พื้นที่สีเขียวแห่งนี้ ซึ่งโครงการชลประทานสมุทรปราการได้มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง โดยได้น้อมนำศาสตร์พระราชา เข้าใจเข้าถึงพัฒนา เข้ามาดำเนินการภายในพื้นที่แห่งนี้ เข้าใจปัญหาหนทางแก้ไขกระบวนการจัดการ และปรับความเข้าใจระหว่างผู้ให้ผู้รับให้เข้าใจซึ่งกันและกัน เข้าถึง เมื่อเข้าใจระหว่างกันทุกประการครบถ้วนแล้ว ต้องเข้าถึงการกระทำสร้างความร่วมมือจากผู้เกี่ยวข้อง เข้าถึงเครื่องไม้เครื่องมือ และวัสดุอุปกรณ์ และความสามัคคี ร่วมจิตร่วมใจของผู้ปฏิบัติร่วมมือร่วมไม้กันทำงาน พัฒนา เมื่อต่างฝ่ายต่างเข้าใจกันแล้ว เข้าถึงกันแล้ว การพัฒนาก็จะดำเนินการไปอย่างยั่งยืน ไม่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และการเมือง หากแต่นำไปสู่ความสมดุล มั่นคง ยั่งยืน ในส่วนนี้ก็เป็นการสรุปผลการดำเนินการของโครงการชลประทานสมุทรปราการจนถึงปัจจุบันที่มีสภาพดีขึ้นตามลำดับ นอกเหนือจากประสิทธิภาพที่เกิดจากการบริหารจัดการน้ำของโครงการประตูระบายน้ำคลองลัดโพธิ์ ที่ช่วยบรรเทาปัญหาน้ำท่วมและลดการลุกตัวของน้ำเค็มแล้ว ปัจจุบันสถานที่แห่งนี้ยังได้มีการต่อยอดเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องการบริหารจัดการน้ำ โดยได้รับความสนใจจากทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ในการศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวและเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ สร้างรายได้ให้กับชุมชน ในส่วนของการบรรยายสรุป โครงการประตูระบายน้ำคลองลัดโพธิ์อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณทุกท่านครับ